สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว ปลั๊กของ Toyota นะครับสำหรับคนที่จะไปต่ออพวก hi to low นะครับผมโดยไม่ต้องไป ตัดต่อที่ปลั๊กเดิมของรถนะครับ นี่เป็นปลั๊ก Toyota ตัวผู้หัวตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เราจะใช้สาย นี่นะครับผมลำโพงคู่หน้านะครับ จะเป็นลำโพงคู่หน้า นะครับผม วิธีการก็ นะครับสมมุติอันนี้ เป็น ปลั๊ก เดิมๆที่มาจากรถนะครับโดยเราไม่ต้องไปตัดต่อของเดิมนะครับให้เสียนะครับผม ให้เราถอดออกนะครับ แล้วก็ต่อกับปลั๊ก นะครับ แล้วก็เสียบ นะครับ ก็ ปกติเหมือนเดิมนะครับไฟเข้าอะไรปกติสายเสียงปกติครับ แต่ว่าเราแค่ไม่ต้องไปตัดต่อที่ ปลั๊กเดิมของรถนะครับเรามาตัดต่อที่ตรงนี้เอามาตัดต่อที่ สายตัวนี้เอานะครับผม ถ้าเกิดวันหน้าเราไม่ได้ใช้เราก็ถอดออกแล้วก็เอาปลั๊กเดิมรถเสียบนี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นปลั๊กตัวนี้ นะครับผมเป็นลำโพง เป็น ตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ใช้ไฟลำโพง คู่หน้านะครับโดยเราไม่ต้องตัดต่อนะครับ ของเดิมรถนะครับแต่มาตัดต่อตรงนี้แทนนะครับผม เดี๋ยวลิงก์การสั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิป ด้านล่างนะครับผมขอบคุณครับ